เวลาฆ่าตัวตายแล้วเว้ยเพื่อน
killer มา
อุ้ยอะไรวะนะ
killer ดันมา ล็อกเครื่อง
ตามหลักเรานะ
เฮ้ยทำไมมันล็อกเครื่องเด้งช้าจังวะ
อุ้ย
ใช่ ดีเลยชิบหายเลยนะมึง
มีรูนมีรูน มีรูน
เดินเนิร์ด
เดินเนินเดินเนิน
ตาย
อยู่บ้านฟ้า เอ้ยเจอกู
เอออยากเล่นไปเล่นเกมนั้นดีกว่าไอตัวจิ๋วอะ
เฮ้ยแป๊บนึงเสียงอะไรวะ
โอ้ยเฮียต้องไกลเลยทันเลย
โนติ โอเค
เกมตัวจิ๋วชื่อเกมอะไรวะนะ
เกมแอนท์แมน
แมน
มีรูนป่าวะอาจารย์เจ
มี
แป๊บนึงยังไม่เนี่ย
เปล่าไม่รู้แต่อยู่กับกูอะ
เอ้ยอาจารย์เอ้ยพี่เอกล้มแล้ว
ชื่อเกมอะไรนะวะ
ล้มจริง
มาแล้ว
ล้ม
ชื่อเกม
เลี้ยว
เอ้ย
จริงล้มจริง
เดดบาย
กระโดดนะเลี้ยว ไม่อ่ะ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
กี่เบอร์แล้ว
เลี้ยว
40%
เอาด้วย
ล่ากมันรถเคนเหลือง
นี่มึงเอาเฟืองมาอีกแล้วเหรอ
เลี้ยว
40% 40% ปั่นอยู่ปั่นอยู่
เปล่าเด็ก
มีเควสปั่นไฟ
กูต้องกดว่ะไม่กดไม่ได้เฮียช็อตนี้
เลี้ยวเราด้วย
เมื่อกี้ผมปิดโนติครับแล้วมันเสียงมันเลยขึ้นมาจาก Discord 50เลยครับ
เอาเด็กหน้าดิ มันเจ็บ เจ็บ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 
อยู่ไอ
ไม่
แตก
สัตว์โดดไม่ได้
น่าสวนเลย
เฮ้ยไวจัดไวจัด
สวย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 โอ้โหร้องไวจ้าด
<laughs> ไม่ผมหมายถึงว่าเครื่องปั่นไฟอะปั่นเครื่องแรกไวจัด
โอ้เดี๋ยวกระจอก
<laughs> ผมลากข้ามฝั่งมาเลยเมื่อกี้
<laughs>
นี่กูบังคับ
ไอ้ก๊อฟโชว์การจู๊กที่เราไปฝึกกันมาเมื่อคืนนะ
ไอ้เบ็ดเหม็นไอ้ก๊อฟบอกดิก๊อฟบอกดิ
เฮ้ยบล็อกดิ
อะไรไงวะ
กูมาทางนี้ไปแล้ว
เสร็จอีกเครื่องหนึ่งเสร็จอีกเครื่องหนึ่งในเวลาอันสั้นเสร็จอีกเครื่องหนึ่งในเวลาอันสั้น
โอ้ไม่ทันว่ะเฮีย
ไม่ทันเหรอ
เรียอะไร
อีกเครื่องหนึ่งในเวลาอัน
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ถ้าบล็อกได้หลุดเลยนะ
สั้น
ก๊อฟเหมือนได้ยินมึงเปล่าไม่รู้นะ
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
สวยสองเครื่องแล้ว
เรียมึงจะล็อกประตูทำไม
สองเครื่องในเวลาอันสั้น
อืม
วางกล่องเครื่องมือเลยเดี๋ยวฆาตกรมันว่ากูไ
กูไม่ได้ล็อก
ไอสัตว์
อ้หมอนี่ใช่ไหมปั่นไฟไว
อะไรล็อก
เจอกูเจอกู
ดูไปล็อกเองไง
ไม่เอานะแคมป์เลย
ๆเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเล่นแบบรัดกุมเหรอ
เอาชัวร์เอาชัวร์เอาชัวร์จานเจปั่นได้จานเจปั่นได้ก๊อฟอยู่ใกล้
สวยสวยไอสัตว์
เฮ้ยเลี้ยว
โอเค
ไอ้เบนซ์มึงเขตได้นะ
สวยสวย สวยไอสัตว์ด้วยนะ
เอาวน
สวยเลยสวยเลย
ไอตรงที่ผมอยู่มันล็อกเครื่องหมดเลยว่ะ
อ้าวยังไม่หายล็อกอยู่เหรอ
ยัง
กูอยู่บอกกูอยู่กูอยู่
โดนบล็อก
เฮ้ย
ขนาดนี้แต่ไม่น่าวิ่งรถเลย
ติดไอ้เหี้ย
หาเครื่องปั่นอยู่อ่ะ
เอ้ามึง
เจอละเจอละ เจอกูปั่นอยู่ตรงหน้าประตูตรงรถแตกนะตรงรถขยะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้
โอ้ยนี่มันผีแคม
ฮะ
ป์โตเลยน
ผ่านไปี่ก่อนผ่านไปก่อน
มัน 2021แล้วนะเพื่อนไม่ใช่2016
ไอ้ฟุกเปล่าไอ้ฟุกมันมา
มึงอย่าเล่นแบบจานเจดิ
ปั่นเลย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 
เล่นเปล่า
เออ
มันมาเล่นเปล่า
มาไล่พี่
นักลาดเปล่าตัวเนี้ย
เออ
ดูดีๆนะแม่
แอบเล่นแอบเล่น
แอบเล่นแอบเล่น
ปั่นเลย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 อยู่กูปั่นเลย
เฮ้ยมันแค้นเหรอพี่เอกมันแค้นเหรอ
ปั่นอยู่
เออมาดิมาดิมาดิให้มากูนี่
30%แล้ว30%แล้ว
มาแล้วจะวิ่งแล้ว
เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยแม่โดนวน
ไอ้ก๊อฟนี่ตรงเนินตรงเนินไอ้ก๊อฟ
กูวนลงพื้นไปแล้วเมื่อ
ตรงเนินตรง
ไอ้
กี้กู
เนิน
โทเทมมันยังมีโทเทมไฟมันยังมีมันมีพลัง
วนลงพื้นไปแล้ว พื้นไฟยังมีพลัง
มหาศาลมากมาย
มหาศาลมากมายเลยเหรอเอ้ยรูนยังอยู่เหรออาจารย์เจ
มหาศาลมากมายนี่ไงโอ้ยตรงเครื่องนี่เลย
ใช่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 จานเจผมดู เอามาผมรู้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 ผม
อยู่ตรงเครื่องมือ
ไอ้ก๊อฟไอ้เครื่องตรงที่มึงฮิว
รู้ผมรู้
เออเดี๋ยวพี่เอก
ตอนแรกอะ
กูมีทาง
เดี๋ยวพี่เอกไปถอน
ขึ้นที่เร็วกว่านั้น
ผมรู้ผมรู้ผมเห็น
มหาศาลมากมายว่ะนักจุกในตำนานได้บังเกิดขึ้นมาแล้วว่ะน้องๆน้องๆดูได้บึงได้บึงได้
กู ไอ้กู อ่ะเออ
ซอมบึงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
เอ้ยกูไม่ตาย
นั้นเลิกกันกับเขา
ไม่เสียงู
โอ้ยโอ้จานโดนเฉยมันใช้ปิงจี้หมอนะ
แน่นี่
ไอ้เบนปั่นอยู่ป่ะ
นี่ไงปันอยู่ไกลก๊อฟ
โอเคกำลังทำโทเทมมา
เฮียตายยากไม่เคยติดเลย
เขาให้กดก่อน
มันไปวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ
ขอบคุณ15 บิตครับ
9 วิ
มึงดึงดิมึงดึง
เราต้องแบบพอมันวิ่งหนึ่งเสร็จมันกำลังจะกำไปวิ่งสองเรากดเลยป่ะกับ
ตีก๊อฟตีก๊อฟตีก๊อฟ
ก๊อฟวิ่งเลยมาเครื่องที่รูนแตก
เอ้ยแสดงว่าจะพา
ไอ้ก๊อฟ 99
มาฮิวตรงนี้
มาโก้บอด
ละ 99ละ
นี่ไงกดไปก่อนไม่งั้นก็ไม่ได้กดหรอก
ไอ้เกมมันต้องกดจังหวะนี้เหรอวะ
ได้แล้ว
เชี่ยล้ำจัด
อยู่จันเจได้ป่ะน่ะไอ้เบนซ์อยู่ไหน
99 99 99ไอ้เบนซ์ฮิวตัวเองอยู่
อยู่ตัวเองอยู่
ไอ้ก๊อฟล่วงเป็นผัก
โอ้โห
กูล้มไม้กูนอนไม้กูนอนไม้กูนอนไม้แล้วกูก็กูก็จะพับ
น่าจะกลับไปอุ้มจานเจอะกูแต่ก๊อฟขึ้นแล้วกัน
99
มัน
เออเดี๋ยวกูปั่นให้
99 โดดตู้ โดดจังหวะนี้แหละไอ้ก๊อฟโดดตู้ พากสวยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
สวย สวยสวยสวย
ฆาตกรที่น่ารัก
มันเอาลงใต้ดินแล้วไอ้เวน
เฮ้ยมันจะลงใต้ดินเหรอไม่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 
เออ
ไม่มันขึ้นไปไว้
first class first class
VIP ชั้น First Class
กูปั่นอยู่นะกูปั่นอยู่นะ
ตามลายเบนซ์เอ้ยไปหาไอ้ก๊อฟ
50
กูช่วยเอง
ไอ้ก๊อฟโอ้โหเสื้อมึงเด่นเกิน
ไอ้ก๊อฟลากไป
เสื้อมึงเด่นเกิน
อย่าตีน
Hitman รีโอ้โห ทูแท็บเหรอวะเพื่อน
กูล้มตรงไม้กูมีอัปเปอร์นี้มา
วากูจานเจ
กลับเหรอ
ใช่
กูพับเองกูพับเอง
มาแล้ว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 มันซ้ำกูมันเอาชัวร์มันเอาชัวร์
มึงก็แทงหลังไปก่อน
ไอ้ก๊อฟมึงมาช่วยไอ้ก๊อฟได้
ไอ้คนที่ใช่
กูลุกได้กูลุกได้กูลุกได้
ป่ะไอ้เบนซ์
ไอ้ก๊อฟ
กูลุกได้
อ่ะงั้นกูปั่น
มึงไปช่วยไอ้ก๊อฟได้ป่ะ
ได้มัน
กูพับเอง
กูผิด
ไอ้ก๊อฟมา
กูพับ
กูพูดผิด
ช่วยไอ้ก๊อฟ
ไม้เองกูพับไม้เองถ้ามันมา
ไอ้ก๊อฟมาช่วยก๊อฟเอง
กูพูดผิดกูพูดผิดกูพูดผิด
กูมากูไปกูไปช่วยกูไปช่วยกูไปช่วย
อ่า
จานเจมีแทงหลังป่ะน่ะ
กูปั่นอยู่ปั่นอยู่
มี
90 90
อุ้ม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 
ทางหลังมี แต่กูจะปั่นเครื่องแล้วถ้ามันยังไม่มาน่ะ
ไอ้ก๊อฟมันทำเฟิร์สทำไม้เองมาว่ะ
เอ้ยเจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา
เจ็บเมื่อไหร่ก็ล้มลงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่เอาโอ้โหเย็ดเคไม่ได้ช่วยเฮียอะไรขึ้นมาเลย
ไอ้ก๊อฟ
โอ้
ล้มในเวลาอันสั้นบ่
ยกูจะมาล้มอีกไม้หนึ่งแล้วแม่งกระเด็นออกทำไมวะเนี่ย
มันเป็นแผนที่มึงจะล้มไม้เองเหรอ
กูเฟสแรกมึงไปปั่นก่อน
เฮ้ยล้มไม้เองเกิน
มันรู้เกิน
ล้มไม้เองเกิน มาทันใช่ไหมมาทันครับผมนี่ผมเพิ่งเล่นเกมแรกอะ
นี่เครื่องนี้มี ไม่เบ็ดเมนว่ะ
ที่พักชั้น First Class
มา
มันไปทางสองคน
แล้วเปิดหากุญแจให้ครับ
กูช่วยให้
สวย
กลับหรือเปล่า
สวย
เฮ้ยไล่ยาวเลย
สวย
เอาจานเจ
มันเจอไก่แล้วด้วย มันเจอไก่แล้วหนึ่งที
สวยสวยสวยโอ้โหมันโดนลากใส่ผมไปแล้ว
ไก่ <laughs> ล้มเปล่าวะช็อตนี้
ไม่ล้มไม่ล้มกูกดจังหวะแบบ
กลับเว้ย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 
ปีศาจแล้วคอยดูคอย กลับ come back อีเร็ว
จานเจมึงอยู่รถแตกมึงอยู่รถแตกมึงอยู่รถแตก
come back อีเร็ว โอเคโอเคผมไม่เก็บของปลับ
มันหายเว้น ปั้นอยู่ทางไหนกัน
อุ้ยกล่องอันนี้สวยเกิน
กูปั่นอยู่รถแตกไอเบนซ์ล่างมาแถวนี้อยู่นะไม่ต้อง
เออ
กล่อง
อุ้ยเฮียมัน
มาก็ได้
ทอง
ไล่กูมันไล่กูมันไล่กู
ไปรวมฮิวกันนะ
กล้องอะไร
เอาสุดเปล่าไอ้เบนซ์
สุดสุดสุด
เอาสูตรเอาสูตร
เอาสุดเอาสุด
สูตรแบบมิดมิด
มิดมิดเหรอต้องกดลงไป
มันไปไหนวะน่ะ
ขวาก๊อฟ
ซับป่ะ
ก๊อฟขวา
กระโดดลงไป
ไอ้นี่มันหลงง่ายจัดเลย
ปั่นไฟไวจัด
ทิ้งแล้ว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 
ปั่นทานปั่นทานเราอย่ากลัวดิ
อย่ากลัวอย่ากลัว
เอ้ยไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งไม่ทิ้งแล้วกูอยู่แล้วกูอยู่
ปั่นไฟไวจัด
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าทิ้งไอ้สัตว์เอ้ยแย่แล้ว
ปั่นไฟไวจัด มันมีโนวันไหมเบนซ์ลองเทสดูนะ
เลือกเสือตัวอะไร
กูเจ็บอยู่มีแค่ช่างแม่ง
<laughs> ก็เปิดประตูไวเกิน
เนี่ยเสร็จแล้วมาเลย
ไลฟ์กี่วันครับวันนี้ว่าจะไลฟ์สัก4 วันครับ
เหรอวะ
มา
ก๊อฟเปิดก๊อฟเปิด
แทงให้เดี๋ยวแทงให้
เบนมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเป็นไงล่ะเจอวิชาตัวเบา
ไปไม่ได้กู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 ไปไม่ได้
อยู่ดิอยู่ดิ
กู มีตายาก
มากูมาเบนซ์กูมา กูบล็อกกูบล็อกเบนซ์กูบล็อก
มึงใช้ perk แบกเพื่อนในเวลาเพื่อนล้มอ่ะมีนะ perk ใหม่อ่ะ
โอ้ยเปิดที่4ป่ะ
ใช่
กูมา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 
ตัวนี้ให้หน่อย
ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกม
มากำลังมาเปิดกำลังมาเปิดกำลังมาเปิด ไอ้จะบดะเฮ้ยจะบดะเฮ้ย
ประตูนู้น
นี่กูทำให้รอยเท้ามันสับสนและวุ่นวาย มันทำให้สับสนเอ้ยมาเอากูแล้วทีเนี้ยบัตรเดี๋ยวเนี้ยบัตรเดี๋ยวเนี้ย
เรียบร้อยจานเจตาย
เอาบัตรเดี๋ยวเนี้ย
จานเจตาย
เฮ้ยจันเจตายแล้วด้วย
ไปไปเดี๋ยวกูรอนให้ไปเลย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 
มาไอ้ก๊อฟก๊อฟไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟรถแตกรถแตกรถแตกแยกเป็นสองส่วนแล้วเร็ว
ต้องกดตายยากนะน้องจังหวะ
กูกดจังหวะนรก โอ้กูกดไปแล้ว
จังหวะนร
ก๊อฟ
ก
กู
อย่าโดน
จังหวะ
ไปแล้ว
ก๊อฟอย่าโดนก๊อฟอย่าโดนก๊อฟ
นรก
ปัจจัยขึ้น
อย่าโดนก๊อฟอย่าโดนก๊อฟ
ไม่
ปัจจัย
อย่าโดน
จานเจไม่ตายจานเจไม่ตายมาฮิวก่อนนะกูมีบอลโล่กูมีบอลโล่ฮิวก่อนฮิว
กูขึ้นตรงจอเลย
มึงกดช้า
ก่อน
เพื่อนมึงกดช้า
ใจกูขึ้นตรงจอเลยนะตรงโอ้โห
พี่เอก
ไม่ใช่แล้วเกมไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยแล้วไม่มีใครไปอยู่จันเจอะ
ครับ ไม่ได้ก็จะฮิวกูตอนแรกนึกว่ามันจะอุ้มไงกูฮิวแล้วกูฮิวแล้วโอ้โหจานเจไม่โขไปเหี้ย
โอ้มันครบได้แค่
จานเจ
จานเจไม่โข
นี้
จานเจ
ครบได้แค่นี้ไงครบได้แค่นี้ก่อน
ก๊อฟไปช่วยหน่อยก๊อฟ
ครบได้เต็ม
แต่เจ
เต็มแล้ว
ไป
แต่เจ
เลย
จันเจหน่อยไปจันเจ
99 99 99
มึง
ขึ้นหน่อย
พี่เอก 99
อย่าไปเชื่อไป 99เมื่อกี้กูแตะ40เองไอ้สัตว์
99
โอ้ยเหี้ย
99นี่แหละนี่แหละ 99
มันไม่โคบอกแล้วว่ามันไม่โค
99 99ครบตลอดครบตลอด
แล้วจันเจวิ่งออกจันเจวิ่งออก
ครบตลอดครบตลอด
นี่เขาต้องกดตอนนี้
นี่เขาก็ต้องกดกันตอนนี้ไอ้ก๊อฟใช่ปะ
แล้วไอ้เบนซ์น่ะ
เป็น
ไอ้ก๊อฟมาฮิ
มันไล่ออก
ตาย
วกันก่อนไอ้ก๊อฟมาฮิวกันก่อน
แล้วพี่เอกต้องมาช่วยผม
ผีมันอยู่ตรงนี้
ไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟ
มึงมาตรงนี้ดิ
โอ้โห
ไอ้ก๊อฟ
เฮ้ยเฮ้ยต้องมาสอนตูนหน่อย
ช่วยเบนช่วยเบน
ถ้ากัน
สอนสอน
โอเค
ไกลหลุดถ้าไกลหลุด
สอนสอน
เอ้ย
เฮ้ยเอาเบด
ไปเบนซ์
มันไปไกลจังวะ
เมนหรอเบดเมนหรอ
หลุดป่ะไกลเนี้ยหลุดป่ะ
ไม่ไปลาก
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
ไกลเหรอ
ไม่หลุดไม่หลุดต้องสองคนไม่หลุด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 
อยู่ก่อน
กำลังฮิวรักษาบาดแผลซึ่งกันและกันอยู่
มึงมีใช่ไหมบอลโล่อะ
ไม่มีบอลโลกแขนเขาออกมา
ไป
ไอ้ตีกูล้มนะกูไม่มีตายยาก
กูมีแทงหลัง
ก็ไปบล็อกดิก็ไปบล็อกดิ
ไวๆ ไวๆกูจะไปบล็อกมึงอยู่ไวๆโอ้โห
กูไม่มีตายยาก
ก็ไปบล็อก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 
มึงต้องฮิวกูมึงต้องฮิวกู
ไปแล้วมันไปแล้ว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 ไป
ไปฮิวฮิว
มันไม่แขวนนะดิ
แล้วไปแล้ว
มันรอบกูแล้ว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 
เอาจานเจตาย
ช่วยไปช่วยไปช่วย
ไอ้เจ๊
อุ้มมันอุ้มมันอุ้มกูต่อมันอุ้มกูต่อ
เฮ้ยเหี้ยต้องออกแล้วไอ้เหี้ยเอ็นเกม
ไอ้เหี้ย
ไอ้ก๊อฟฮิว
ไอ้ก๊อฟ
ไม่ทัน
กูดิทัน
ไอ้ก๊อฟอย่าเพิ่งเหี้ยเกิน
แต่ไม่จัดเกมโดนนี่
ไอ้ก๊อฟ
ทันเหี้ยอะไรไม่ทันแล้วกว่าจะวิ่งไปอีก
อยู่
ไอ้ก๊อฟเร็วๆ
มึงเชื่อกูดิ
ไอ้เหี้ย
ทันทันทัน
ไม่ทันกูบอกว่าทัน
กว่าพี่จะ
กูแทงหลังได้กูแทงหลังให้ได้กูแทงหลังได้กูแทงหลังได้
เอ้าไอ้เหี้ยทัน มันทัน
ทัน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 
ไอ้เหี้ยมันชิวปิวกู
กว่าพี่จะตาย
ไม่เอาเฮ้ยเพื่อนโอ้โหเป็นทีมโอ้กูทำได้ทุกอย่างเพื่อทีมแม่แต่ทีมทิ้งกู
อย่าแตะกูอย่าแตะกูอย่าแตะกู
โอ้โหกูทำทุกอย่างเพื่อทีมแต่ทีมทิ้งกูเชื่อเลยว่ะ
เฮ้ย จะเจออกจะเจออกเร็วได้แล้ว
โอ้ โหทำทุกอย่างได
ไอ้เบน้กูจะไปช่วยโซโหอยู่แล้วเมื่อกี้
คนทำทุกอย่างเพื่อทีมแต่ดันตายได้น้องๆ
ไม่เชื่อ มึงโทษไอ้ก๊อฟเลยก๊อฟไม่ฮิวมึงขึ้นมา
ได้เลยน้องๆ
กูจะ
ไม่ทัน
เมื่อกี้กูจะไปแล้วไอ้เบนเรียกออกพี่เอก
ไม่ออกมึงวิ่งไปเอาหน้าเฉยมึงไม่ไปหรอก
ได้เลย
เมื่อกี้จะไม่ออกไป
ตอนเจกูรู้
กูยังดีนะที่กูวิ่งมาแต่ตัวนะ
มึงวิ่งออกไปมึงก็ตายตะเกีย
แต่คนที่วิ่งมากับกูอ่ะมันออกไปก่อนเลยอ่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ทำไม
กูยังไม่ออกถึงเลย
ลุมฮิวกูทัน
ก็กูมาคนเดียวไงอีกคนนึงมันกลับไปแล้วอ่ะ
กูบอกเลยทัน
กูรอช่วยจานเจไง
เออหักคือ
กูรอช่วยจานเจ
กูคนเดียวกว่าจะ
ไอ้ปาร์ตี้วิ่งไปถึงแล้วแต่วิ่งกลับมึงว่าไงวะ
ฮิวเสร็จอ่ะไอ้เหี้ยยัง
มึงอย่าสองจิตสองใจดิก๊อฟ
ฮิวเสร็จทันนะแต่ขากลับเนี่ยมึงกลับไม่ถึงอ่ะ
ใจมึงต้องแน่วแน่